เอ้ยถ่ายให้พ่อสิถ่ายครูส้มทำไมครูส้มนอนแล้ว
ฮะ
ถ่ายให้พ่ออ๋อเขียนตั้งใจทำให้พ่อดู
ครู ครูส้มนอนแล้ว
นอนแล้วก็ส่งไลน์ได้ถ้าแม่จะทำเขียน เขียน
ใครโทรมา
นี่ไงกับปียังไม่เสร็จเลย
นี่ขอดูหน่อย
เออแม่ให้ดูอ่ะปออีปีเขียนไป ปออีปีปอปลาก่อนดี
บอป้าเว้ย บอป้าจะเจ้ายาว
นี่ก็ตะไคร้อ่ะตะไคร้อ่ะเขียนต่อเต่าสระอะ เอาเขียนดิ ตะไคร้เขียนต่อเต่าก่อนขอดหัว
ตะไคร้เว้ย
อืม ตั้งใจนะ
ถ้าแม่ถ้าแม่แม่ ถ้าแม่แม่เอาเยลลี่หนูจะโมโห
อืม โอเค เขียน
แม่หนูอยากเอา
ถ้าไม่ทำแม่ไม่พาไปซื้อนะ
หนูอยากเอาเยลลี่
อืมเดี๋ยวแม่พาไปซื้อเอาเขียน อย่าเลยขึ้นมาตั้งใจ เอาสระไอ
อะไรอ่ะ
สระไอไม้มลายขอดหัวทุกอย่างทุกตัวต้องขอดหัวก่อนนะ อืม อืม นี่คอควาย
ควายสับสุโล
อืมอืม
แม่บ้านหนูมีควายไหม
ไม่มีอ่ะ มีแต่พี่วัว
ฮะ
รอเรือรอเรือไม่โทร
พี่ตาพี่พี่ตาพี่วัวเหรอ ที่ไหนพี่วัว
แม่บอกว่าให้เขียนให้เสร็จก่อนค่อยพูด
แม่ไหนไหนพี่วัว
รอเรือก่อน
กดหัว
เออทุกอย่างทุกตัว
แม่ไหนไหน
ขอดหัวก่อนไม่โทร
แม่ ไหนวัว วัว
อยู่กับตางัด ขอดหัว เขียนไม่ถูกเนี่ยไม่ถูกเออไม่เป็นไรแม่ให้อภัย มะอะไรเนี่ยมะม่วง
มะลิ มะบ้วนมะไม่ใช่มะลีนะ
อ้าว อ้าวมันรูปมะม่วงนะเนี่ย
ไม่ใช่มะลีนะ ไม่ใช่มะลิ
อ้าวเขียน
ไม่ใช่มะลิ
รู้แล้วก็มะม่วงไง
ก็มั่วไม่ใช่มะลิ Yes. No. No.
ไม่ต้องไปใส่ไม้เอกก่อนเขียนให้มันเสร็จแล้วค่อยมาใส่ไม้เอกมออัวงอมวง
No.
ไม้เอกม่วง
No.
วอแหวนงองู ทำให้มันเสร็จเร็วๆ ขอดหัวก่อน
ฮะ
อืม งองู
กดหัวนัง
ใช่ เขียนตัวหนังสือต้องขอดหัวก่อน อะไรนี่ ลูกอะไร
มะพร้าว
มะพร้าว เออ เขียน เขียนไปเร็วใกล้เสร็จแล้ว อีกสองตัว ชะนีกับ
แม่จะแชร์นี่ก่อน
กาลา
กะลาหนูไม่ระบายสีอ่ะ
ไม่ต้องก็ได้
แม่นี้มันเยอะไหม
ไม่ มอม้าสระอะมะพร้าว
อันนี้อันนี้มันเยอะไหม
ไม่เยอะหรอก
เนี่ยอันนี้อันนี้มันเยอะเกิน
ไม่เยอะ หนูก็ยังทำได้เลยเห็นไหมล่ะ พรุ่งนี้ก็เขียนสระอา
สะอาดเว้ย
อืม เอาเหอะ อู้อย่าลีลากับ เขียนนี่สระอะยังไม่เสร็จเลย อืม พอพาน จะหมุนไปไหน อืม รอเรือ อย่าอมนิ้ว อย่าไม่โทรก่อนนะ แม่บอกให้เขียนพยัญชนะก่อน ค่อยสระตาม อืม มันจะได้สะกดเป็น สระอา
โมอามะ
พอรออาวอพาวไม่เอกพาวไม่โทพาววอแหวนก่อนดิ ขอดหัว
เงิน
ขอดหัว
อันนี้ตัวอะไร
ขอดหัวก่อน
แม่นี้ตัวอะไรอ่ะ
ก็หนูเขียนไม่ถูกไง มันแค่ดินสอไปโดนเฉยๆ
แม่